สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Accord จี เก้า นะครับ คันนี้จะทำในรายการน้ำมันรั่ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รั่วจุดไหน แล้วก็เราเปลี่ยนอะไรบ้าง คันนี้น้ำมันรั่วในในเครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ เป็นเครื่อง Earth Dream นะครับ ซึ่งจะอยู่ในพวก Accord ซี อาร์ วี นะครับ เป็นเครื่อง Earth Dream หลักๆเลยก็น้ำมันจะรั่วในส่วนของฝาหน้า ฝาหน้านะครับ ฝาหน้าในส่วนของฝาหน้าตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของซีลท้ายเครื่อง ซีลท้ายเครื่องด้วยเนี่ยจะรั่วตรงฝาตรงนี้ครับ จะมี O-ring เดี๋ยวเราไปดูอะไรกัน เดี๋ยวตอนนี้เราดูชิ้นงานกันก่อน แล้วก็ซีลรอบเกียร์เราก็เปลี่ยนทั้งหมดเลย เพราะว่าเราได้ยกเครื่อง ยกเกียร์ออกมาทั้งหมดแล้ว ก็คันนี้ มาสองอาการนะครับ คือหนึ่งน้ำมันรั่ว แล้วก็สองเกี่ยวกับช่วงล่างมีเสียงดัง เราก็จะทำการตรวจเช็คประเมินราคาเสนอราคาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอะไรกันครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราได้ทำการเบิกมานะครับ ปีกนก ปีกนกก็จะเป็นปีกนกทั้งชุดนะครับของ ที อาร์ ดับเบิลยู คันอันอันนี้ก็เรา เสนอเปลี่ยนปีกนกทั้งชุดนะครับ เพราะว่าถ้าอัดเนี่ยมันไม่มันมันใช้งานไม่ค่อยทนนะครับ เราก็เสนอเปลี่ยนทั้งปีกเลย อ่าเป็น เอ่อราคาก็ถูกกว่าของแท้ก็น่าจะครึ่งหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับน้ำมันรั่ว อันนี้พวกน้ำมันรั่ว พวกซีลต่างๆ ที่เราได้ทำการ เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการยกเครื่องยกเกียร์ลงมาแล้ว อันนี้ชุดยางฝาวาล์วชุดยางฝาวาล์วนี่ครับตัวตัวปัญหาในในส่วนของรุ่นนี้นะครับ ที่ทำให้ต้องยกเครื่องก็คือฝาดำไอ้ฝาหลังฝาหลังเครื่อง ฝาหลังเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราเปลี่ยนทั้งฝาเลย คือตรงนี้ เราเปลี่ยนใหม่เลย เราเบิกมาทั้งชุดเลย เพราะ O-ring มันจะมี O-ring อยู่ข้างในนะครับ เราเปลี่ยนเบิกแท้นะครับ แล้วก็ซีลท้ายเราก็เปลี่ยน คันนี้เคยทำมาแล้วนะ มีคราบกาว เนี่ยเนี่ยครับ มีคราบกาว เราทำกะเคยทำมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่า อันนี้เราไม่ไม่ทำที่เรานะ เคยทำมาแล้ว น่าจะไม่ได้เปลี่ยน O-ring แหละ เพราะว่าผมผมได้เช็คเกี่ยวกับอ่า วีเทค เนี่ยครับ วีเทค เนี่ย แข็งโป๊กเลย แต่มีคราบกาว ก็แปลว่าเคยแก้ไขมา แต่ไม่ได้เปลี่ยน O-ring นะครับ เคยแก้ไขมา น่าจะเป็นเอากาวทา อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ พวกยางฝาวาล์วยางฝาวาล์วเนี่ยเราเปลี่ยนทั้งหมด ยางเบ้าหัวเทียนเนี่ยครับ นี่ครับ ตัวที่ว่าเราทำไมเราต้องถอดฝาหน้าก็คือมันจะมี O-ring อยู่ทางด้านหน้า นะครับ มันจะมี O-ring ด้านหน้า คือตัวนี้เนี่ยครับ สำคัญเลย เราเปลี่ยนตัวนี้ ไม่หาย เปลี่ยน วีเทค ไม่หาย ก็แปลว่ารั่วอยู่ด้านใน เราก็ทำการถอดฝาหน้าออกมา ซีลกาวใหม่ ซีลกาวใหม่ทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนชุด O-ring แล้วก็ชุดซีลทั้งหมดนะครับ ของเครื่อง สองจุดสี่ Accord นะครับ เครื่อง Earth Dream ใครที่ใช้ งานเครื่องตัวนี้อยู่ สองจุดสี่ Earth Dream ก็ถ้าน้ำมันรั่วก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ชุด O-ring ทั้งหมดก็ เราก็เบิกแท้นะครับ เกี่ยวกับน้ำมันรั่ว พวกซีลต่างๆ เครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น อ่าอื่นนะครับเรา เราจะเน้นเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดเลย ไม่พวกซีลต่างๆเนี่ยเราจะเน้นเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดเราจะไม่ใช้ของ ของของเทียบนะครับพวกซีลเราเราไม่ใช้ของเทียบเลยถ้าเป็นพวกซีลเราจะเบิกแท้อย่างเดียวแล้วก็ช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้พวกลูกหมากลูกหมากคอม้าอ่ะลูกหมากคอม้า เราจะใช้เป็นตัวนี้แล้วก็ลูกหมากแหลก นอกในทั้งหมดนะครับลูกหมากแหลกนอกในแล้วก็ผ้าเบรกหลังผ้าเบรกหลังเราใช้เป็นตัวเมมโบนี่ครับใช้เป็นตัวนี้เลยแล้วก็มันจะมีแผ่นแผ่นรอง อ่าผ้าเบรกให้ด้วย นะครับ อ่าส่วนช่วงล่างคันนี้ จะมีแหลกซ่อมแหลกด้วยซ่อมแหลกเราทำเราทำการถอดแหลกซ่อมแล้วตอนนี้ ส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวเราทำการถอดพวกนี้แล้วก็ทำความสะอาดซีลเก่าใหม่นะครับ นี่ครับ เกียร์เราก็ถอดออกมา เรามาดูตัวรถกันนี่ครับ ลูกหมากตัวนี้เราก็เปลี่ยน ลูกหมากตัวนี้เปลี่ยนนะครับ เราทำการยกเครื่องยกเกียร์ลงมาเพื่อที่จะทำการ แก้ไขในส่วนของน้ำมันรั่วใหม่ทั้งหมดนะครับไหนๆก็จะยกมาแล้วเราก็จะเสนอราคาเกี่ยวกับช่วงล่างให้ลูกค้าไปด้วยเลยเพราะว่าช่วงล่างลูกค้าค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพนะครับนี่ช่วงล่าง นี่ครับ นี่ช่วงล่าง คือมันจะมาทั้งคานทั้งคานเนี่ยเราต้องเปลี่ยนคือเราเปลี่ยนปีกนกหนึ่งเลยคือปีกนก ปีกนกยางประกับกันโคลงอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ ยางแท่นเครื่อง ยางเครื่องตัวนี้ ขาดด้วย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเสนอลูกค้าไปทีหลัง ครับ โอเคครับ